สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้ก็จะมารีวิว armoni Zinc สักทีคือแบบเฮ้ยแกตอนนั้นก็แบบเฮ้ยไม่กี่เดือนเออมึง ตั้งแต่เปิดตัวก่อนแก้แปลงเพศอ่ะเออก่อนกันยาคิดดูแบบนานมากๆจนนี่กี่เดือนละคือแบบทำไมกูเป็นคนที่แบบทำงานดินพ่อหาหมูขนาดนี้นะคะแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนวันนี้เรามารีวิวแบบข้อมูลจุกๆแน่นๆแหละให้ทุกคนฟังเลยแต่วันนี้มีข้อเสียนิดนึงนะคะอีเก้าอี้อันเนี้ยคือมีคนบอกว่ารีวิวเนี่ยค่ะรีวิวเนี่ยค่ะคือเราไม่อยากจะรีวิวเลยเธอได้ยินเสียงไหมเธอได้ยินเสียงไหมมันไม่ดีมันไม่ฟังมันมีเสียงเนี่ยมันไม่ฟังเอาเป็นว่าถ้าวันนี้ได้ยินเสียงอีดาอีดาก็ขออภัยด้วยนะคะวันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหน้าบวมหรือเปล่าตัวบวมขนาดไหนนะคะมันอาจจะดูไม่บวมนะมันบวมเพราะว่าเราเพิ่งออกจากโรงพยาบาลนะคะโอ้ admit แกตั้งหลายคืนกระเพาะปัสสาวะอักเสบแล้วอักเสบจนถึงกรวยไตนะคะหนาวไปเลยตอนแรกนึกว่าจะไม่รอดมาอัดคลิปให้ทุกคนฟังแล้วนะคะก็ บุญนำพา ยังมีเศษบุญเหลืออยู่นิดนึงก็คือรอดจริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับบุญหรอกก็แพทย์เขาก็รักษาตาม guideline ของเขาเนาะมันก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆใช้ยาค่อยๆรักษามันถึงจะดีขึ้นนะคะเราก็ไม่ได้พูดเกี่ยวกับบุญหรอกก็เป็นการแซวๆนะบางคนอาจจะบอกว่า
หุยหายได้เพราะแพทย์หายได้เพราะพยาบาลทำไมถึงพูดถึงบุญ
ฉันพูดเล่นๆโอเคไหมวันนี้นะคะที่เราจะมารีวิวกันนะคะเขาเรียกว่า armoni Zinc นะคะตัวนี้เห็นไหมนี่เก็บกระปุกมาให้ทุกคนดูนะคะเพราะว่าดิฉันกินจริงแกเนี่ยวางมาให้ทุกคนเห็นนะคะอันนี้คือสีกระปุกเนี้ยคือที่เก็บไว้นะก็คือพูดง่ายว่าตั้งแต่เปิดตัวเนี่ยเรากินมาตลอดเลยเนาะก็มีบางช่วงที่หยุดบ้างแบบ สาม สี่ ห้า วัน สิบ วันอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ส่วนใหญ่ก็จะกินแล้วก็มีช่วงที่หยุดก็คือช่วงศัลยกรรมแต่อย่างที่ทุกคนดูคลิปในเรื่องของรีวิวศัลยกรรมนะคะเราก็กินเหมือนกันนะคะหลังจากที่ศัลยกรรมเสร็จแล้วเราก็จะบอกว่าแผลหายเร็วมากและดีมากเดี๋ยวทุกคนฟังแล้วทุกคนจะออกเลยว่าเฮ้ยว่าแล้วทำไมแบบแผลหายเร็วขนาดนี้ลดบวมได้เร็วขนาดนี้ทำไมแบบขับรถกลับบ้านได้เองขนาดนี้ขนาดผ่าตัดแปลงเพศนะเว้ยจะบอกว่าตัวนี้ปังมากๆช่วยในเรื่องของการสมานของแผลช่วยในเรื่องของการลดบวมของแผลเนาะอย่าลืมนะคะปรึกษาแพทย์ประจำตัวก่อนหรือว่าปรึกษาแพทย์ที่เราทำการผ่าตัดด้วยก่อนนะคะว่าสามารถทานได้ไหมเนาะเพราะว่าเราก็ไม่สามารถที่จะยืนยันได้ทุกเคสนะจ๊ะสำหรับ armoni Zinc นะคะตัวนี้นะคะมีข้อดีข้อเสียยังไงนะคะแล้วก็ใครที่ควรทานบ้างนะคะเพราะว่าตัวนี้จะแตกต่างกับตัวอื่นเลยนะคะแตกต่างกับทุกตัวที่มีอยู่เลยนะคะเพราะว่าตัวนี้นางคือแร่ธาตุนะจ๊ะทุกคนส่วนตัวอื่นเนี่ยจะเป็นสารสกัดแล้วก็วิตามินต่างๆนะคะอืมมันจะแตกต่างกันนะทุกคนต้องแยกออกจากกันนะคะยาสารเสริมอาหารอาหารเสริมแร่ธาตุวิตามินนะคะ สารสกัดนะคะมันอาจจะเยอะเนอะมันอาจจะเยอะโอเคแต่ว่าสำหรับวันนี้ที่เรามารีวิวก็คือ Armonic นะคะตัวนี้เป็นแร่ธาตุที่เรียกว่า zinc เนาะมาดูภายนอกกันก่อนนะคะก็คือตัวนี้ก็จะกระปุกคล้ายๆกับตัว Armonic นะคะรุ่นต่างๆเลยนะคะอีกทั้งสามรุ่นเนาะคล้ายๆกันเลยกระปุกสีเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้นะคะจะเป็นฉลากนะคะสีฟ้าเนาะแล้วก็ข้างหน้าจะเขียนว่า Armonic Zinc นะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเมล็ดมันดีกว่านะคะเม็ดหรือเมล็ดเม็ดเม็ดไหมเม็ดนะคะแท็บเล็ตของมันดีกว่านะคะแท็บเล็ตของน้องก็จะเป็นหน้าตาสีฟ้าแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีจุดๆแบบนี้นะคะแบบนี้เห็นน้องไหมคะน้องหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะขนาดเท่านี้นะคะแล้วก็เม็ดสีฟ้าแบบนี้นะคะ ไม่มีกลิ่นนะสารสำคัญนะคะในหนึ่งเม็ดนะคะเขาให้มาอยู่ที่ หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะคะทุกคนก็ตัวแรกของเราเลยนะคะก็คือพระเอกนางเอกของงานนี้เลยเนาะก็คือ zinc amino acid chelate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเจ็ดสิบห้ามิลลิกรัมซึ่งมันจะให้ zinc จริงๆอยู่ที่สิบห้ามิลลิกรัมเท่านั้นนะคะทุกคนอ่ะเรามีโพยเรามีโน้ตนะคะขนาดอาจารย์เวลาเขาสอนเขายังมีแบบว่าสลงสไลด์เนาะ zinc คืออะไรนะคะ zinc ก็คือสังกะสีนะคะเป็นแร่ธาตุนะคะที่สำคัญให้กับร่างกายเนาะแล้วก็เป็น cofactor นะคะก็คือพูดง่ายว่าการเป็น cofactor เนี่ยเป็นองค์ประกอบที่ทำให้เอนไซม์เนี่ยนะคะทำงานได้ดีขึ้นนะคะคือ zinc เนี่ยเป็น cofactor นะคะให้กับเอนไซม์มากกว่าสามร้อยเอนไซม์นะคะในร่างกายทั้งหมดนะคะเช่นเอนไซม์ที่สำคัญนะคะก็คือ superoxide dismutase นะคะหรือว่า เอส โอ ดี นะคะที่ใช้ในเรื่องของการกำจัดอนุมูลอิสระนะคะอนุมูลอิสระนะคะเป็นสิ่งที่อันตรายต่อร่างกายมากๆเลยนะคะทั้งภายนอกและภายในเนาะอันนี้ก็คือเราอธิบายไปแล้วนะคะว่าอนุมูลอิสระเนี่ยเกิดยังไงได้บ้างแต่ทีนี้มาฟังในเรื่องของผลเสียมันบ้างคือบางคนอาจจะแบบว่า
เฮ้ยอนุมูลอิสระคืออะไรมันก็ไม่ขนาดนั้น
พูดง่ายเลยว่ามันจะทำให้แก่แก่ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าชราอย่างเดียวนะทุกคนแต่ว่าชราในทุกเซลล์อะทำให้อายุขัยของคุณน่ะสั้นลงหรือว่าร่างกายของเราเนี่ยทำงานได้ไม่ไม่ฟังก์ชันหรือว่าไม่ประสิทธิภาพเท่าเดิมทีนี้แหละการที่เราต้องกำจัดอนุมูลอิสระนะคะหรือว่าการดูแลในเรื่องของอนุมูลอิสระเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของการชะลอให้กับเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายย้ำนะคะทุกเซลล์ในร่างกายไม่ได้แปลว่าผิวพรรณเท่านั้นนะคะทุกคนโอเคนะคือทุกคนนะคะควรใส่ใจในเรื่องของอนุมูลอิสระนะคะหรือว่าการต้านอนุมูลอิสระเนาะสามารถไปเปิดในเน็ตได้เลยนะคะว่ามันมีวิธีการต้านเยอะแยะมากเลยตั้งแต่การบล็อกคือเอ่อเลิกกินน้ำตาลหรือกินน้ำตาลให้น้อยลงกินอาหาร junk food ให้น้อยลงเครียดให้น้อยลงออกกำลังกายไม่หนักจนเกินไปนะคะการออกกำลังกายหนักจนเกินไปหรือว่าการอดนอนเนี่ยก็จะทำให้อนุมูลอิสระในร่างกายเนี่ยเยอะจนเกินไปเนาะในเรื่องของอาหารการกินที่ช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระไม่จำเป็นที่ต้องเป็นอาหารเสริมก็ได้นะคะกินอาหารที่ผักผลไม้นะคะดื่มน้ำเยอะๆนะคะดูแลตัวเองในเรื่องของตรงนี้ก็ได้เหมือนกันเนาะอาหารที่มีประโยชน์นะคะตรงนี้ก็จะช่วยได้เยอะมากๆเลยนะคะหรือว่าการทำสมาธิจิตใจให้สงบผ่อนคลาย <laughs> zinc ตัวนี้นะคะต่างกับท้องตลาดยังไงบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะใช้เป็นฟอร์มนะคะที่เรียกว่าเป็น chelate นะคะ ฟอร์มที่เป็น chelate นะคะ มันเป็นฟอร์มที่ค่อนข้างที่จะปลอดภัยกับร่างกาย แล้วก็ดูดซึมได้ดีนะคะ ตัวนี้นะคะฟอร์ม chelate คือพูดง่ายว่ามันเป็นฟอร์มที่แร่ธาตุนะคะ รวมอยู่กับสารอินทรีย์นะคะ อันนี้คืออาจารย์พัฒนาบอกมาว่า ถ้าเราจะกินแร่ธาตุให้ปลอดภัยอ่ะให้กินฟอร์ม chelate นะคะ อืมแร่ธาตุถ้าจะกินให้ปลอดภัยนะ เพราะว่าแร่ธาตุเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ zinc นะคะ ลองไปดูนะคะแร่ธาตุมีเยอะมาก ข้อดีของ zinc กันบ้างดีกว่านะคะ มีข้อดีอะไรบ้างนะคะ นอกจากการต้านอนุมูลอิสระที่เราพูดไปก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ ก็คือข้อแรกเลยนะคะ ก็คือมีบทบาทในการทำงานของภูมิคุ้มกันนะคะ แล้วก็การทำงานของเซลล์เม็ดเลือดขาวนะคะ T and B lymphocyte นะคะ ลดการผลิตนะคะ interleukin ทูนะคะ ลดการอักเสบโดยการยับยั้งนะคะ เอ็น เอฟ kappa B นะคะ kappa B โอเค ถ้าเราออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ ต่อมานะคะ ปรับสมดุลภูมิคุ้มกันนะคะ ไม่ให้มากจนเกินไปนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ ก็คือโรคแพ้ภูมิตัวเองนะคะ หรือ เอส แอล อี นะคะ สังเคราะห์ ดี เอ็น เอ นะคะ สังเคราะห์โปรตีนนะคะ รักษาบาดแผลนะคะ ช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตและพัฒนาการระหว่างการตั้งครรภ์นะคะ ช่วยในเรื่องของการรับรู้รสชาตินะคะ และกลิ่นนะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าคนที่รับรสชาติหรือว่ากลิ่นไม่ค่อยดีนะคะ เช่นผู้ป่วยโควิดนะคะ จะขาด zinc จะบอกว่าแร่ธาตุ zinc นะคะ ข้อดีของนางเยอะมากนะคะ ยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อราและไวรัสนะคะ จึงถูกนำมาใช้ในเรื่องของการรักษาสิวนะคะ รักษาหวัดนะคะ ควบคุมความมันนะคะ support การนอนได้นะคะ เป็นแร่ธาตุนะคะที่เราควรได้รับทุกวันนะคะ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยจะไม่เก็บสะสมไว้นะคะ ก็คือได้รับต่อวันก็คือขับออกขับออกนะคะ เราจึงต้องควรได้รับต่อวัน แต่ในเพียงปริมาณที่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ทุกคนไม่เยอะมากเนาะ ปริมาณที่ควรได้รับต่อวันนะคะ อาร์ ดี เอ นะคะ ก็คือ สิบห้า มิลลิกรัมต่อวันนะคะ ซึ่ง armoni Zinc นะคะ ก็ให้อยู่ที่ สิบห้า มิลลิกรัมต่อวันพอดีเลยเนาะ ถ้าใครจะเพิ่มภูมิคุ้มกันนะคะ ตามคำแนะนำนะคะ ก็อยู่ที่ สามสิบถึงห้าสิบ มิลลิกรัมต่อวันนะคะ สี่สิบห้า มิลลิกรัมต่อวันนะคะ ลดการติดเชื้อฉวยโอกาสนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาความหมายนะคะ แปะไว้ให้นะคะ อาการที่บ่งบอกว่าขาด zinc กันบ้างดีกว่าเนาะ บางคนอาจจะงงว่า
เฮ้ยหนูขาด zinc ป่ะเฮ้ยเราขาด zinc ป่ะนะคะ
เริ่มสังเกตตัวเองเลยนะคะว่าการรับรู้รสและกลิ่นเนี่ยผิดปกติไหมนะคะ มีจุดขาวเล็กๆบนเล็บไหมนะคะ มีปัญหาโรคผิวหนังต่างๆไหมนะคะ เช่นสิวนะคะ ผมร่วงไหมนะคะ แต่ว่าผมร่วงเนี่ยอาจจะเกิดจากการขาดวิตามิน บี และก็ไบโอตินนะคะ เพราะว่ามันจะทำงานร่วมกันเนาะ แนะนำว่าลองประเมินตัวเอง หรือว่าถ้าจะให้ดีนะคะ ในการกินอาหารเสริม หรือว่า supplement หรือ nutrition อะไรต่างๆเนี่ยนะคะ การตรวจแลบก็จะดีที่สุดนะคะ แต่ว่าเราเข้าใจว่าการเข้าถึงแลบมันยากเนาะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในเรื่องของการตรวจเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูงนะคะ คนที่มีฮอร์โมนเพศชายต่ำนะคะ อันนี้อาจจะต้องปรึกษาแพทย์ในการใช้ zinc นะคะ อย่าใช้เองนะคะ แผลในปากนะคะ มีโรคเกี่ยวกับในเรื่องของกระเพาะและลำไส้นะคะ คนที่ทานเป็น vegetarian นะคะ หรือว่าทานมังสวิรัตินะคะ ผู้ที่ดื่มแอลกอฮอล์บ่อยเป็นประจำนะคะ อันนี้ก็คือต้องการ zinc นะคะ โอเคมาถึงในเรื่องของ zinc เนี่ยพบในอาหารประเภทอะไรบ้างเนาะบางคนอาจจะแบบ
เฮ้ย เธออย่ามาขัดจะขายของดิป้าฉันจะกินอาหารฉันจะไม่กินอาหารเสริมเธอหรอก
ก็นะคะแนะนำว่ากินหอยนางรมได้นะคะ หอยนางรมสูงมากเลยนะทุกคนนะคะ สูงสุดเลยในบรรดาอาหารนะคะ อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ มิลลิกรัมต่อ สาม ออนซ์นะคะ ซึ่ง สาม ออนซ์เราก็ไม่รู้กันว่าปริมาณเท่าไหร่ ลองไปชั่งดูนะคะ เนื้อสัตว์ต่างๆนะคะ หรือว่าธัญพืชและผักต่างๆ ก็จะมี zinc เหมือนกันเนาะ คือผักธัญพืชที่มาจากดินนะคะ ที่ไม่ใช่ไฮโปนิกอะที่ปลูกจากดินนะคะ อันนี้จะมีแร่ธาตุเยอะก็แนะนำว่าเวลาเราจะกินผักนะคะ ก็กินผักที่ปลูกจากดินก็จะดีกว่านะคะ มาถึงในเรื่องของข้อระวังของแร่ธาตุ zinc กันบ้างนะคะ ห้ามทานเกิน หกสิบ มิลลิกรัมติดต่อกันนะคะ เพราะว่าตัว zinc เองเนี่ยมันจะมีปัญหาในเรื่องของ copper ทองแดงกันได้นะคะ ก็คือพูดง่ายว่าถ้าคุณกินเกิน หกสิบ มิลลิกรัมติดต่อกันเนี่ยจะทำให้ขาด copper นะคะ หรือว่าทองแดงนะคะ ก็ต้องทานทองแดงร่วมด้วยเนาะ ก็แนะนำว่าอย่ากินปริมาณที่สูงจนเกินไป ถ้าสมมติแบบว่าต้องการกินปริมาณที่สูงเกินไป อันนี้ก็ต้องปรึกษาแพทย์และเภสัชก่อนที่จะทานเนาะ ระดับที่เป็นพิษนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะคะ อันนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะคะ ใครที่ไปซื้อ zinc มาทานกันเองนะคะ ก็ลองพลิกฉลากนะคะ ด้านหลังว่าเฮ้ยมันปริมาณเท่าไหร่กันแน่นะจ๊ะ วิตามิน B นะคะ ห้า มิลลิกรัมนะคะ วิตามิน B นะคะ คือวิตามินที่ละลายน้ำเนาะ ข้อดีของวิตามิน B เลยนะคะ คือช่วยให้ร่างกายได้รับพลังงานจากการเมตาบอลิซึมตามปกตินะคะ แล้วก็มีส่วนช่วยในเรื่องของการสังเคราะห์และเมตาบอลิซึมนะคะ ตามปกติของฮอร์โมนนะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมันทำงานได้ตามปกตินั่นเองนะคะ สังเคราะห์พวกวิตามินดีด้วยนะคะ หรือว่าสารสื่อประสาทบางชนิดนะคะ แล้วก็บำรุงผมและเล็บนะคะ นี่ดอกไม้จันทร์ไว้ด้วยว่ามีการศึกษาทางคลินิกนะคะ พบว่าการใช้วิตามิน บี ห้า นะคะ หรือว่าวิตามิน บี ห้า เนี่ยเสริมนะคะ ในโดสที่สูงเนาะประมาณ หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวันนะคะ ช่วยลดระดับไขมันในเลือดลดความมันบนใบหน้าและบรรเทาเรื่องสิวได้นะคะ แต่อันนี้ก็แนะนำว่าต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์นะคะ เพราะว่ามันเป็นโดสที่สูงมากๆเลยนะคะ คืออะไรที่มากจนเกินไปมันก็จะมีอันตรายได้นะคะ ทุกคนก็ต้องระวังนะคะ โอเค คนที่ขาดนะคะ วิตามิน B ได้ก็คือคนที่แบบทานข้าวขาวนะคะ ก็คือข้าวสวยที่แบบเรากินกันทุกวันนะคะ หรือว่าคนที่ดื่มเหล้ามากดื่มแอลกอฮอล์มากนะคะ ก็จะมีโอกาสขาดวิตามิน B ได้นะคะ วิตามิน B นะคะ พบในเห็ดชิทาเกะนะคะ เยอะเลยพอสมควรนะคะ ห้าจุดสอง มิลลิกรัมต่อถ้วยนะคะอะโวคาโดนะคะ สองจุดแปด มิลลิกรัมต่อถ้วยนะคะ ธัญพืชเช่นข้าวกล้องนะคะ ก็แนะนำว่ากินข้าวไม่ขัดสีกันนะคะ เราก็จะได้วิตามินพวกนี้ด้วย มาถึงตัวที่สามนะคะ วิตามิน บี หก นะคะ เขาให้มาอยู่ สอง มิลลิกรัม จริงๆอีพวกวิตามิน B เนี่ยเราต้องการมากกว่านั้นนิดนึงแหละ แต่ว่าอันนี้ด้วยตาม อย.ไทยเนาะมันอาจจะใส่ได้ประมาณนี้นะคะวิตามิน บี หก นะคะคือวิตามินละลายน้ำเช่นกันนะคะข้อดีคือช่วยให้ร่างกายได้รับพลังงานจากการเมตาบอลิซึมตามปกตินะคะมีส่วนช่วยในเรื่องของการสร้างเม็ดเลือดแดงตามปกตินะคะมีส่วนช่วยการทำงานตามปกติของระบบประสาทนะคะแล้วก็มีส่วนช่วยในเรื่องของการทำงานตามปกติของระบบภูมิคุ้มกันนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของเส้นผมพูดง่ายเลยว่าพวกนี้นะคะมันก็จะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยทำงานได้ตามปกตินะคะพบในอาหารนะคะก็คือพวกแซลมอนนะคะ หนึ่งจุดห้า มิลลิกรัมเนาะแล้วก็อาหารทั่วไปนะคะส่วนใหญ่เนี่ยมันจะได้น้อยมากเลยอาหารทั่วไปก็จะได้อยู่ที่ประมาณไม่เกินสองมิลลิกรัมนะเท่าที่เราดูตารางอาหารมานะคะมาถึงในส่วนของตัวที่สี่กันบ้างนะคะวิตามินซีนะคะหกสิบมิลลิกรัมนะคะตามอย.ไทยนะคะกฎหมายของอาหารเสริมนะคะวิตามินซีนะคะก็คือเป็นวิตามินที่ละลายน้ำเหมือนกันนะคะข้อดีของวิตามินซีเนี่ยก็คือเยอะมากๆทุกคนอาจจะรู้แล้วแต่ว่าเรามาทวนกันอีกนิดนึงนะคะช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรงนะคะอันนี้คืออยากจะบอกว่าพูดง่ายว่าถ้าเราเริ่มโตขึ้นหรือว่าเริ่มแก่นะคะหรือว่าคนที่แบบชราแล้วนะคะหลอดเลือดเขาจะไม่ค่อยแข็งแรงเนาะแนะนำว่าให้ปู่ย่าตายายอยู่ที่บ้านนะคะกินผักผลไม้นะคะที่มีวิตามินซีหรือว่าอาหารที่มีวิตามินซีสูงก็ได้ถ้าไม่อยากทานอาหารเสริมนะคะเพิ่มการดูดซึมธาตุเหล็กนะคะมีส่วนช่วยในเรื่องของกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะป้องกันเซลล์จากอนุมูลอิสระนะคะที่เราพูดไปข้างต้นเนาะช่วยในเรื่องของการคืนสภาพของ reduce วิตามิน E ก็คือรีไซเคิลวิตามิน E นะคะคือร่างกายของเราเนี่ยเวลาเรากินสารต้านอนุมูลอิสระเข้าไปใช่ไหมมันก็คือการให้ประจุกับตัวอนุมูลอิสระใช่ไหมและตัวมันเองมันก็จะกลายเป็นอนุมูลอิสระเข้าใจไหมเพราะว่ามันก็ไม่เสถียรแต่ทีเนี้ยวิตามินซีเองอ่ะมันก็จะไป reduce นะคะหรือว่าฟื้นฟูวิตามิน E นะคะมีส่วนช่วยในเรื่องของการทำงานตามปกติของภูมิคุ้มกันนะคะช่วยในเรื่องของการสร้างคอลลาเจนนะคะผิวหนังกระดูกกระดูกอ่อนนะคะข้อระวังในเรื่องของการทานวิตามินซีนะคะก็คือควรรับประทานพร้อมมื้อเช้าหรือว่ามื้อกลางวันนะคะแล้วก็ดื่มน้ำตามมากๆนะคะไม่ควรทานวิตามินซีเกิน หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อวันนะคะในผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงต่อโรคไตแล้วก็ทาลัสซีเมียนะคะส่วนคนปกติไม่มีโรคนะคะก็คือไม่เกิน สองพัน มิลลิกรัมนะคะจริงๆแนะนำว่า ห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวันก็โอเคนะคะเพราะว่าคือตามกราฟแล้วก็การตามสรุปของเขาออกมาเนาะก็คือยิ่งสูงนะคะเปอร์เซ็นต์การดูดซึมเนี่ยก็จะต่ำลงนะคะการกิน ห้าร้อย มิลลิกรัมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดูดซึมได้โอเคเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมดื่มน้ำตามมากๆนะคะแล้วก็ไม่กินวิตามินซีในช่วงเย็นหรือว่าช่วงก่อนนอนนะคะเพราะว่าวิตามินซีเนี่ยมันต้องขับออกทางปัสสาวะใช่ไหมคะการที่เรากินก่อนนอนนะคะแล้วเราไปนอนเนี่ยมันก็ไม่ขับออกมีโอกาสเสี่ยงคำเข้าใจคำว่ามีโอกาสเสี่ยงไหมเดี๋ยวทุกคนอาจจะตีความว่า
เฮ้ยกินแล้วจะเฮ้ยกินแล้วจะเป็น
ไม่มีโอกาสเสี่ยงในเรื่องของการเพิ่มโอกาสเสี่ยงการเป็นนิ่วในไตได้นะคะก็แนะนำว่าให้กินพร้อมมื้ออาหารนะคะโอเคนะพบในอาหารประเภทนะคะผลไม้ต่างๆนะคะผักใบเขียวผักชีนะคะประมาณนี้ผักชีมีวิตามินซีสูงนะพวกผักใบเขียวเนี่ยจะมีวิตามินซีสูงด้วยนะคะนอกจากผลไม้รสเปรี้ยวแล้วนะคะตัวต่อมานะคะแอลกลูตามีนนะคะสองร้อยมิลลิกรัมนะคะแอลกลูตามีนนะคะคือ conditionary นะคะ essential นะคะ amino acid นะคะ เป็นกรดอะมิโนที่ร่างกายสามารถสังเคราะห์ขึ้นมาได้ตามปกตินะคะ แต่ในบางสภาวะอาจไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนะคะ จึงต้องทานอาหารเสริมเข้าไปนะคะ เช่นในภาวะที่บาดเจ็บเนาะ ข้อดีนะคะของแอลกลูตามีนนะคะ เป็นสารสื่อประสาทสำคัญของกาบานั่นเองนะคะ กาบาคือเป็นตัวย่อเนาะ อ่ะเดี๋ยวตัวเต็มๆแปะไว้ตรงนี้นะคะ ดีท็อกนะคะแอมโมเนียในตับและสมอง แอมโมเนียเนี่ยได้จากอะไรบ้าง ก็คือเวลาเราอัดปัสสาวะหรือว่าเราไม่อึในวันนั้นหรือ สองสาม วันเนี่ยเราจะรู้สึกเวียนหัวนะมืดเพลียอึดอัดร่างกายนะคะ เพราะว่าลำไส้นะคะมันจะดูดเอาแอมโมเนียนะคะจากอุจจาระเข้าไปในร่างกาย <laughs> กลับมาข้อดีต่อนะคะ ข้อดีของนางนะคะ ก็คือเป็นสารตั้งต้นของกลูตาไทโอนด้วยนะคะ ข้อระวังไม่มีรายงานผลข้างเคียงนะคะ พบในอาหารประเภทเนื้อสัตว์ธัญพืชนะคะข้อดีคือสารตั้งต้นกลูตานะคะอ่ะตัวถัดไปกันบ้างนะคะ ก็คือ L-glycine นะคะหนึ่งร้อยมิลลิกรัมนะคะ L-glycine นะคะคืออะไรนะคะ L-glycine นะคะคล้ายๆกับตัวนั้นเลยนะคะ ก็คือ conditionary นะคะ essential amino acid นะคะอืมตามนั้นนะคะก็คือเป็น amino acid ที่ร่างกายสามารถสังเคราะห์ขึ้นมาได้นะคะ ตามปกติแต่ในบางสภาวะอาจจะไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนะคะ จึงต้องทานอาหารเสริมเข้าไป เช่นในภาวะที่บาดเจ็บนะคะ ข้อดีของ L-glycine นะคะก็คือสร้างมวลกล้ามเนื้อนะคะ ผลิตฮอร์โมนการเจริญเติบโตของมนุษย์นะคะ รักษาระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ ลดความเหนื่อยล้าอ่อนเพลีย สร้างคอลลาเจนนะคะ ข้อระวังไม่มีรายงานผลข้างเคียงนะคะ พบอาหารในประเภทเนื้อสัตว์และธัญพืชนะคะ ก็คล้ายกับ แอลกลูตามีนนะคะ ตัวที่เจ็ดกันบ้างนะคะ L-cysteine นะคะสองร้อยมิลลิกรัม อันนี้อาจจะคุ้นๆกันแล้วเนาะ คือพูดบ่อยมากๆ เพราะว่าเป็นสารตั้งต้นของกลูต้านะคะ มาฟังข้อดีชัดๆเต็มๆอีกสักหนึ่งรอบดีกว่าทุกคนนะคะ L-cysteine นะคะ คือสารตั้งต้นในการผลิตกลูตาไทโอนให้กับร่างกายนะคะทำงานร่วมกับ glutamic acid นะคะ และไกลซีนนะคะทำงานคู่กับไอ้สองตัวนะคะ ที่เราพูดมานั่นเองเนาะ ส่วนซิสทีนนะคะที่สะกดแบบนี้นะคะ เป็นรูปเสถียรของซิสเทอีนนะคะตามนี้นะคะ ข้อดีนะคะคือช่วยกระตุ้นการทำงานของร่างกายนะคะ เป็นสารตั้งต้นในการผลิตกลูตาไทโอนให้กับร่างกายเนาะตามนี้นะคะก็จะทำให้ผิวขาวกระจ่างใสต้านอนุมูลอิสระนะคะ จริงๆเนี่ยเราว่าจะพูดในเรื่องของกลูตาไทโอนไปด้วยเนาะแต่ว่ากลูตาไทโอนเนี่ยเคยพูดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพูดสรุปอีกทีนึงอีกคลิปนึงละกันแต่จริงๆเคยรีวิวในกลูต้าอาโมนิกไปแล้วนะคะใครที่อยากจะผิวขาวกระจ่างใสยังไงก็ต้องกินกลูตาไทโอนนะคะอ๋อข้อดีของกลูตาไทโอนคือช่วยในเรื่องของการดีท็อกสารพิษให้กับตับด้วยนะคะ ดีมาก ต่อมานะคะเป็นสารนะคะที่เรียกว่า alpha lipoic acid นะคะ ห้าสิบ มิลลิกรัมนะคะ อันนี้บางคนอาจจะไม่ค่อยได้ยินเนาะ ก็คือมันเป็น universal นะคะ ละลายได้ทั้งในน้ำและไขมันนะคะ ข้อดีนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ ปริมาณ สามร้อยถึงหกร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะคะ จะช่วยในเรื่องของระบบภูมิต้านทาน ควบคุมระดับกลูโคสนะคะ หรือว่าน้ำตาลนะคะ ข้อดีข้อที่สองของนางนะคะ ก็คือฟื้นฟูกลูตาไทโอน วิตามิน E วิตามิน C โคเอนไซม์ คิว เท็น นะคะ ให้เป็น reduced form ก็คือพูดง่ายว่ารีไซเคิลสารต้านอนุมูลอิสระ เข้าไปช่วยในเรื่องของการ chelate นะคะ พวกโลหะหนักในสมองได้นะคะ ต้านการอักเสบได้นะคะ พูดง่ายเลยนะคะ นางจะช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์กำจัดสารพิษในสมองได้นะคะ เพราะว่านางเนี่ยจะซึมเข้าทั้งภายในน้ำและในไขมัน คือการที่สารตัวหนึ่งที่มันจะเข้าไปในสมองได้เนี่ย มันต้องแบบมีฟังก์ชันที่สามารถละลายในน้ำและก็ไขมันได้ด้วยนะคะ ข้อระวังของ alpha lipoic acid กันบ้างนะคะ ถ้าโดสสูงเกินไปนะคะ ไม่เหมาะกับไทรอยด์นะคะ แล้วก็สามารถคันตามผิวได้ด้วยนะคะ พบในอาหารบรอกโคลีแล้วก็มะเขือเทศนะคะอ๋อแล้วก็เพิ่มเติมผักโขมนะคะ ตัวสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนตัวที่เก้านะคะ สารสกัดจากใบบัวบก หนึ่งร้อย มิลลิกรัมนะคะ จะบอกว่าตัวนี้เนาะทุกคนคือได้ยินแบบว่าชัดมาแล้วทุกคนอาจจะเคยได้กินด้วยซ้ำนะคะโอ้ยโอค่ะกินเลยบัวบกดิเอออะไรประมาณนั้นนะแล้วก็คนไทยเนี่ยนิยมทานในเรื่องของแบบเป็นเครื่องเคียงกับแบบพวกน้ำพริกอยู่แล้ว บางคนอาจจะแบบเดินตามตลาดนัดนะคะ ก็จะเห็นน้ำคั้นสดของใบบัวบกเนาะเราอะทำการ research เลยนะ โอ้โหสรรพคุณมันเยอะมาก เยอะแบบเยอะจริงๆ เยอะแบบโอ้โหเยอะมากนะคะอ่ะถ้าฟังแล้วอาจจะตาค้างเลย รักษาโรคผิวหนัง แก้น้ำร้อนลวกสมานแผลทำให้แผลหายเร็ว ลดความดันฆ่าเชื้อ ลดการอักเสบและอื่นๆอีกมากมายนะคะ จริงๆมันมีประโยชน์ทั้งใบและต้นเลยเนาะแต่ว่าอันนี้คือเป็นสารสกัดจากใบนะคะ ก็แนะนำว่าใครอยากจะศึกษาข้อมูลสามารถศึกษางานวิจัยของไทยเนี่ยจริงๆก็ทำไว้เยอะเลย สามารถไปเปิดอ่านกันได้นะคะ ข้อดีจากสารสกัดจากใบบัวบกนะคะ ก็คือเขาให้ชื่อสารที่มีชื่อว่าสารไตเทอร์ปีนอยด์ไกโคไซด์นะคะและมาดิคาไซด์นะคะ สามารถออกฤทธิ์เป็นสารต้านการอักเสบต่างๆนะคะ แล้วก็บำรุงสุขภาพของหลอดเลือดให้แข็งแรงได้ด้วยนะคะ ลดความเครียดจากการทำงานหนักได้นะคะ เพราะว่าช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยหลั่งสารที่มีชื่อว่ากาบานะคะ ซึ่งเป็นสารสื่อประสาทส่วนกลางเนาะทำให้รู้สึกผ่อนคลาย มีสมาธิมากขึ้น ความจำดีขึ้น สามารถจดจ่ออะไรได้นานมากขึ้นเนาะ แล้วก็ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคอัลไซเมอร์ได้ด้วยนะคะ พบในอาหารประเภทบัวบกนั่นเองเนาะ เป็นยังไงทุกคนก็คือรีวิวแบบจัดเต็มจริงๆ แล้วก็พูดข้อดีข้อเสียด้วยเนาะ อยากจะบอกว่าถ้าใครไม่อยากที่จะซื้อตัว Armonic นะคะ ตัวนี้นะคะที่ราคาอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ บาทสามสิบ เม็ดคุ้มมากๆ ถ้าสมมติคุณอยากกิน zinc คุณก็กินเนื้อสัตว์นะคะ อาจจะต้องกินเยอะหน่อยหรือว่าอาจจะต้องกินหอยนางรมเนาะ แล้วก็ถ้าคุณอยากจะแบบลดลดการอักเสบคุณก็ต้องไปกินใบบัวบกเนาะ แล้วก็ถ้าคุณอยากกินแอลกลูตามีน หรือว่าไกลซีน หรือสารตั้งต้นของกลูตาเนี่ยตามผักก็อาหารบางชนิดนะคะ โอ้เอาจริงๆนะ ทุกคนลองย้อนกลับไปเมื่อมื้อก่อนหน้านี้ที่คุณจะดูคลิปเราเนี่ยคุณกินอะไร แล้วคุณแยกออกมาซิว่าเฮ้ยมี zinc ป่ะ มีผักป่ะ เออมีสารสำคัญที่เราอยากจะได้มันจริงๆหรือเปล่าหรือว่ามีแค่แบบพลังงานที่เราประทังชีวิตต่อวันแล้วก็บวกกับโอ้โหเป็นอาหาร junk food เผลอๆแบบผัดๆทอดๆมันๆอีกเออสามารถที่จะทำให้ร่างกายของเราเป็นผู้ป่วยแบบโรคความเสี่ยง เอ็น ซี ดี ได้อะไรอย่างนี้นะคะก็แนะนำว่าถ้าใครที่ไม่ได้กินอาหารที่แบบผักผลไม้ทุกวันหอยนางรมทุกวันหรือว่ากินอาหารที่มันมีแร่ธาตุทุกวันนะคะก็กินตัวนี้จบครบนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะด้วยมาตรฐานการผลิตเองด้วยเนาะก็จะมีทั้ง ไอ เอส โอ นะคะแล้วก็มีขึ้นทะเบียนกับ อย.นะคะเรียบร้อยแล้วเนาะอันนี้ก็สามารถซื้อได้ที่ ไลน์ แอท เจ เอส แอล ศูนย์เก้าศูนย์สาม ดับเบิลยู เนาะตัวนี้นะเอาจริงๆเหมาะสำหรับทุกคนกินได้ทุกคนเลยนะคะก็คือผู้หญิงทานได้ทุกเพศทุกวัยทานได้นะคะแล้วก็คนเป็นสิวควรทานนะคะคนผมร่วงควรทานคนผิวมันควรทานนะคะเพราะว่า zinc เองเนี่ยก็สามารถควบคุมความมันได้ด้วยเนาะอันนี้ก็แนะนำว่าสามารถทานได้เลยแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะสั่งซื้อก็ ไลน์ แอท เจ เอส แอล ศูนย์เก้าศูนย์สาม ดับเบิลยู สำหรับใครที่อยากจะดูรีวิวก็ ไอ จี นี้นะคะสตังค์แบงค์ เอส พี นะคะสำหรับใครที่อยากจะปรึกษาส่วนตัวนะคะก็ ไลน์ แอท เจ เอส แอล ศูนย์เก้าศูนย์สาม ดับเบิลยู นะคะสำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมารีวิวตัว Armoni ครีมกันบ้างแบบนี้นะคะแล้วก็ตัว Armoni ซ้ำอีกหนึ่งรอบเนาะว่ามันมีข้อดียังไงบ้างนะคะโดยส่วนตัวเราอ่ะกินแล้วก็คือดีมากๆก็คือแผลหายไวนะคะแล้วก็ไม่ค่อยเป็นหวัดสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบเพราะว่ากั้นปัสสาวะอย่าลืมกั้น อย่ากั้นปัสสาวะนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ